แจกทุกคู่ครับคู่แรก 10,000 ครับน็อตใหม่คู่2นี่เจ้าเพชรรับไป 20,000 ครับคู่3ประกายเพชรรับไปอีก 10,000 ครับแม่วันนี้นี่เพชรดีนะเอ้า คู่ต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เพชรเหมือนกันนะพี่แก่ทรหัสเพชรปิยะเพชรเจริญนะครับพบกับเทอดเกียรติเล็กจอภัทรียานะครับ100 ปอนด์ร้อนวิชาชก2 นาทีพัก2 นาทีครับ
ครับเพชรนี่เขาบอกว่านำโชคนำชัยแล้ววันนี้ส่งเพชรไปแล้วครับแต่นี่คืออีกเพชรหนึ่งเพชรปิยะเพชรเจริญครับลูกหลานพี่น้องจากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ครับก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรเจริญครับ มี รุ่งเพชรเพชรเจริญนี่ พระเอกของค่ายครับสองครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเกษตรเพชรสจเปียกอุทัยที่เพชรบูรณ์ล่าสุดไปชนะคะแนนเกษตรเพชรอีกครั้งที่จังหวัดนครสวรรค์มาครับ
ส่วนทางด้านของเทอดเกียรติเล็กจอภัทรียานะครับนักชกวัย15 ปีนะครับส่วนสูง160เป็นเซนติเมตรจากอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจอภัทรียาปราสาทสุรินทร์3 ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะ2แพ้มัน1ต้องขอบคุณนะครับทางด้านของบริษัทไทยเบฟมาร์เก็ตติ้งจำกัดครับบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดเคมีเกษตรช้างแดงเพื่อผลผลิตเพื่อชีวิตเกษตรกรกำจัดหญ้าอย่างคุ้มค่าต้องตราช้างแดงครับแผ่นหลังคาโพลี่มั่นใจใช้ลูมิน่างานขายรถสุดชิคอยากได้รถจบในงานเดียว Big Motor Sale 2016 ที่ไบเทคบางนาครับ 20-28 สิงหาคมนี้ ทนทานมั่นใจขับขี่ปลอดภัยปีลูกหมากทางใดต้องลูกหมากเจ็ตแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น 40 และก็ 50 แรงม้าพลังล้นทนทุกงานโดยบริษัทอิเซกิเซลไทยแลนด์จำกัด 055-771-888 ปลากระป๋องตราสามแม่ครัวครับสีนิปปอนเพนกรบมิดปิดดีจบไวใช้เลยครับสีโปลีน่าโป้ง่ายขัดเรียบแล้วก็จิวเจิ้งปูเซนเจียวหนังครับยาผงยาแผ่นตราเสือ11ตัวซานชีเย่รวมไปถึงปุ๋ยตราปลานินทอง
เอาละครับคู่นี้เป็นคู่ที่4ครับ ของการถ่ายทอดสด ประเภท ยอดมวยเล็กแห่งอนาคตแล้วครับ กางเกงสีแดงจากเมืองเพชรบูรณ์ครับ น้ำเงินจาก
หมดยกที่หนึ่ง
อีสานใต้ ครับสุรินทร์ครับ
In round one.
เอาละครับยก2ครับรายการมวยดีๆที่สนามมวยเวทีลุมพินีก็ยังมีให้ติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับศึกอีมิเนนแอร์ก็อังคารที่16 สิงหาคมนี้ครับมาดูขุนศึกน้อยศิษย์แก้วประพลเจอกับทะเลดำสธนาเพชร ส่วน23 สิงหาคมนะครับอังคารถัดไปนะครับก็มาดูวัชรพลพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเจอกับศักรินน้อยแป๋งกองปราบศึกเกียรติเพชรบวก10ดุมน้อยแล้วก็30เพชรเมืองนนท์ครับจัดใหญ่ครับเจมส์ศักดิ์ชิงแชมป์130 ปอนด์ลุมพินีเจอกับ1ล้านเล็กจิตเมืองนนท์
นี่เป็นคู่มวยนะครับต่างๆแล้วก็ทุกวันเสาร์นะครับเวลาประมาณ 4:30 หรือว่า 16:30 น.ในศึกมวยไทยลุมพินีเกริกไกรนะครับเวิร์สปอร์ตกรุ๊ปนี่แล้วก็โปรโมเตอร์ดีเด่น4 ปีซ้อนนะครับคุณชุนเกียรติเพชร
ครับ
รับประกันคุณภาพว่างั้นเถอะ
ก็ประกันคุณภาพเลยครับทุกนัดทุกไฟที่นี่ครับ 4:30 ถึง 6 โมงเย็นครับททบ
ประธานผู้บริหารของเวิลด์สปอร์ตกรุ๊ปก็ต้องขอบคุณนะครับคุณสามารถชัวสิริพัฒนาครับ
ยกที่2แล้วครับคู่นี้เพชรปิยะแดงน้ำเงินเทิดเกียรติเล็ก มวยเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ครับกางเกงสีแดงน้ำเงินจากสุรินทร์ ได้เปรียบรูปร่างส่วนชกส่วนสูงเล็กน้อยครับ กางเกงสีน้ำเงิน และเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหา ก็ดูในแบบเล็กๆเล็กแห่งอนาคตนะพี่หมิงนะ
อายุยังน้อยนี่ รูปร่างบอบบางทั้งคู่เลยอ่ะหุ่นดี
ก็ถือว่า ก่อนที่จะเป็นมวยเงินค่าตัวหลายหมื่นเงินแสนก็ต้องเริ่มจากตรงนี้ครับ แต่ว่าเล็กๆที่เรานำมาให้ดูนี่ก็ถือว่าเป็นเล็กๆสุดยอดของแต่ละภาคเลยนะครับ
ครับ
พูดถึงว่าสมัยก่อนๆนะผมว่าเกิด
อยู่กับ
ไปฝากค่ายนะไปหัดนะหัวหน้าค่ายบอกว่าโอ้ยไอ้ขี้กลางแบบนี้อย่ามาหัดเลย
<laughs>
ไม่ไหวหรอกเอาบึกๆลำๆ
แต่เดี๋ยวนี้เล็กแค่นี้นี่ริม100 ปอนด์นี่ก็
แยกกันละแยกกันละ
ชก กระดูกมวยผ่านมาผ่านเกมบนเวทีไม่น้อยกว่า 40-50 ครั้งนะครับอย่างนี้ครับเพชรปิยะเพชรเจริญ
ยกที่สอง
นักมวยในค่ายนี้เขาจะมีเพชรมาประกอบทุกคนน่ะ
ครับ
มีชื่อรุ่งเพชรแล้วก็มีเพชรรุ่งนี่ฮะคนนี้เพชรปิยะครับ โอ้โหจับ โอ้เล็กก็จริงแต่ว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูเป็นเล็กมีระดับ
เราจะถ่ายทอดสดจนจบยกนี้ครับคุณผู้ชมครับเนื่องด้วยเวลาของเรานี่ต้องไปจบที่6
ครับ
โมงนะครับ
ครับ
เคารพธงชาติแล้วก็เดินหน้าประเทศไทยกันต่อ
ก็ต้องขออภัยพี่น้องแฟนมวยถ้าหากว่าคู่นี้ไม่น็อกยกนี้น่าจะเป็นยกสุดท้ายแล้วครับเรียนให้พี่น้องได้รับทราบ
ก็รอติดตามผลได้ทางข่าวกีฬาททบ5นะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์มวยสยามแล้วก็สยามกีฬารายวันครับ
เพชรปิยะพยายามไล่แขน เล่นวงในเทิดเกียรติเล็กก็สู้ในเหมือนกันครับไม่ยอม ความสูงความยาวได้เปรียบหน่อยเทิดเกียรติเล็ก มวยเล็กก็จริงคู่นี้น่าเสียดาย ที่พี่น้องทางบ้านดูไม่ครบ5 ยกครับเพราะว่าคู่นี้สู้กัน5 ยกครับ แต่ว่านี่คือลุมพินีเกริกไกรครับ ทุกวันเสาร์ 16:30 น.ครับผลงานของโปรโมเตอร์ดีเด่น4 ปีซ้อนคุณชุนเกียรติเพชรก็ฝากด้วยครับว่า23นี้ครับ ชื่นชอบผลงานของศึกเกียรติเพชรศึกเกียรติเพชรวันที่23ตรงกับวันอังคารครับ พยายามเร่งครับเทิดเกียรติเล็ก พยายามเร่งครับแต่ว่าโดนอุ้มครับ อุ้มโอ้มีศอกแกมเข้ามา เรียนให้พี่น้องรับทราบว่ายกนี้เป็นการถ่ายทอดสด จบเพียงแค่ยกนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ กรรมการบนเวทีให้แพทย์สนามดูก่อน โอ้แต่ครับหางคิ้วด้านซ้ายของทางด้านเพชรปิยะ ดูเป็นยังไง โอ้แล้วชกไม่ได้ด้วย โอ้โชคดีจริงๆครับทางด้านน้ำเงินเทิดเกียรติเล็กจอภัทริยาเป็นฝ่ายชนะแตกไปในยก
ผลการตัดสินนักมวย คู่ที่ 9มวยฝ่ายน้ำเงินฝ่ายชนะ technical knockout ในยกที่ 3 The Boxer Blue Corner win by technical knockout round 3.
นี้นะครับยกที่3ครับ เรียกว่าเป็นการ ชนะแบบ TKO ไปฮะวงเล็บแตกครับ